คุณกำลังอยู่กับไทยบันเทิงครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของการค้นพบนครทองคำที่สาบสูญใกล้หุบเขากษัตริย์เก่าแก่กว่า 3,000 ปีของอียิปต์ครับ ทีมนักโบราณคดีของอียิปต์ประกาศการค้นพบนครทองคำที่สาบสูญซึ่งเป็นซากเมืองโบราณขนาดใหญ่อายุเก่าแก่กว่า 3,000 ปีครับ ตั้งอยู่ใกล้กับหุบเขากษัตริย์ที่เมืองลักซอร์ เมืองที่มีฉายาว่านครทองคำแห่งนี้มีชื่อจริงในบันทึกประวัติศาสตร์ว่าอาเตน ซึ่งเป็นชื่อหนึ่งของสุริยเทพ ถือเป็นเมืองโบราณที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาในอียิปต์ และคาดว่าเป็นเมืองศูนย์กลางการปกครองการค้าและอุตสาหกรรมต่างๆ ในยุคของฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่ 3 ซึ่งปกครองอียิปต์ระหว่าง 1391 ถึง 1353 ปีก่อนคริสตกาล ก่อนหน้านี้ทีมนักโบราณคดีจากต่างชาติหลายคณะพยายามค้นหานครทองคำดังกล่าวมาหลายปีแต่ก็ไม่พบจนกระทั่งทีมนักโบราณคดีของอียิปต์ได้ลงมือขุดค้นที่เมืองลักซอร์ตรงบริเวณฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์เมื่อเดือนกันยายนปี 2020 จึงได้พบซากอิฐดิบที่ก่อเป็นกำแพงเมืองและอาคารบ้านเรือนจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ศาสตราจารย์เบตซี ไบรอัน ผู้เชี่ยวชาญด้านอียิปต์วิทยา จากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ของสหรัฐกล่าวว่าการค้นพบนครทองคำที่เคยสาบสูญไปครั้งนี้ ถือว่ามีความสำคัญโดดเด่นเป็นอันดับสองรองจากการค้นพบสุสานของฟาโรห์ตุตันคามุนเมื่อเกือบ1ศตวรรษก่อนเท่านั้น การค้นพบนี้จะช่วยให้เรามีโอกาสได้เห็นวิถีชีวิตของชาวอียิปต์โบราณในยุคที่อาณาจักรกำลังรุ่งเรืองมั่งคั่งถึงขีดสุด ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากยิ่ง ศาสตราจารย์ไบรอันกล่าว ดร.ซาฮีฮาวาส ผู้นำทีมนักโบราณคดีของอียิปต์บอกว่าถนนหนทางในเมืองนี้เรียงรายไปด้วยบ้านเรือนที่ปลูกติดกันแน่นขนาด ภายในบ้านยังพบห้องต่างๆอยู่ในสภาพดี มีข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันจำนวนมาก รวมทั้งมีเศษอาหารอย่างเนื้อแห้งหลงเหลืออยู่ด้วย ทีมนักโบราณคดียังค้นพบเครื่องประดับเครื่องปั้นดินเผาเขียนสีสวยงาม เครื่องรางด้วงดำหรือแมลงสการับ รวมทั้งอิฐดินดิบที่ประทับตราพระนามอาเมนโฮเทปที่ 3 ไว้เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังพบร่องรอยของการทำอุตสาหกรรมสิ่งทอ เครื่องโลหะและเครื่องแก้วทั่วเมือง บันทึกประวัติศาสตร์ระบุว่าหลังสิ้นรัชสมัยของอาเมนโฮเทปที่ 3 แล้ว ผู้สืบทอดบัลลังก์ของพระองค์ ซึ่งรวมถึงฟาโรห์ตุตันคามุน ผู้เป็นหลานปู่ และฟาโรห์อาย ซึ่งครองราชย์สืบต่อจากตุตันคามุน ยังคงได้ใช้นครทองคำแห่งนี้เป็นที่ตั้งพระราชวัง และศูนย์กลางการปกครองต่อไปอีกหลายปี อย่างไรก็ตามยังคงเป็นปริศนาว่าเหตุใดฟาโรห์อัคเคนาเตน โอรสของอาเมนโฮเทปที่ 3 จึงต้องโยกย้ายนครหลวงจากนครทองคำอันรุ่งเรืองไปยังเมืองอามานาในทะเลทราย ระหว่างที่ยังครองราชย์อยู่ ซึ่งนักโบราณคดีเชื่อว่าการค้นพบซากเมืองโบราณในครั้งนี้จะช่วยไขคำตอบให้กับปริศนาสำคัญในประวัติศาสตร์ของอียิปต์โบราณได้นอกจากนี้ยังมีการพบโรงงานเบียร์โบราณยุคราชวงศ์แรกของอียิปต์อีกด้วยครับ คณะนักโบราณคดีในอียิปต์ขุดค้นพบสิ่งที่อาจเป็นโรงงานเบียร์กำลังการผลิตสูงเก่าแก่ที่สุดในโลกที่เคยมีการบันทึกมา โดยมีอายุราว 5,000 ปี คาดว่าเบียร์ที่ได้ถูกนำไปใช้ในพิธีกรรมของราชสำนัก การค้นพบครั้งนี้เป็นการร่วมงานระหว่างทีมนักโบราณคดีของอียิปต์และสหรัฐโดยโรงงานเบียร์ที่พบอยู่ในเขตสุสานโบราณ บริเวณทะเลทรายในเมืองอาไบดอส ซึ่งเป็นแหล่งโบราณคดีชื่อดังของอียิปต์ อยู่ห่างจากกรุงไคโรไปทางใต้ราว 450 กิโลเมตร ดร.มอสตาฟา วาซิรี เลขาธิการสภาสูงสุดด้านโบราณสถาน โบราณวัตถุของอียิปต์กล่าวว่า โรงงานประกอบไปด้วยพื้นที่ 8 จุด มีความยาว 20 เมตร และกว้าง 2.5 เมตร ซึ่งคาดว่าจะเป็นหน่วยผลิตเบียร์โดยแต่ละจุดพบหม้อดินประมาณ 40 หม้อ ถูกจัดเรียงเป็น 2 แถว เขาระบุว่าคนยุคนั้นผลิตเบียร์โดยผสมธัญพืชกับน้ำแล้วต้มในหม้อขนาดใหญ่เหล่านี้ โดยบริเวณเตามีการก่อฐานดินเหนียว รูปวงแหวนขึ้นเพื่อประคองหม้อแต่ละใบ ดร.แมทธิว อดัม จากมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก ผู้นำร่วมของคณะทำงานชุดนี้ และกระทรวงการท่องเที่ยวอียิปต์ระบุในแถลงการว่าโรงงานนี้อาจถูกสร้างขึ้นเพื่อผลิตเบียร์สำหรับใช้ในพิธีกรรมของราชสำนักที่ทำขึ้นภายในสุสานของกษัตริย์อียิปต์โดยเฉพาะ ทีมนักโบราณคดีเชื่อว่าน่าจะมีการผลิตเบียร์ในปริมาณมาก คือคราวละประมาณ 22,400 ลิตร และพบหลักฐานว่าเบียร์ถูกนำไปใช้เป็นเครื่องบวงสรวงในพิธีบูชายัญ สภาสูงสุดด้านโบราณสถานโบราณวัตถุเชื่อว่าโรงงานเบียร์แห่งนี้น่าจะถูกสร้างขึ้นในสมัยของฟาโรห์นาเมอร์ผู้ก่อตั้งราชวงศ์แรกซึ่งปกครองอียิปต์เมื่อกว่า 5,000 ปีที่แล้วและเป็นผู้ผนวกรวมแว่นแคว้นต่างๆในอียิปต์เข้าไว้ด้วยกันทั้งนี้อาไบดอสเป็นหนึ่งในเมืองจากยุคอียิปต์โบราณที่เก่าแก่ที่สุดและเป็นแหล่งที่มีการค้นพบสุสานและศาสนสถานโบราณเป็นจำนวนมากโดยปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตจังหวัดโซฮักทางภาคใต้ของประเทศซึ่งมีแหล่งโบราณสถานชื่อดังที่นักท่องเที่ยวนิยมไปเยี่ยมชมเช่นเมืองลักซอร์นอกจากนี้ยังมีการพบมัมมี่หุ้มทองในโลงหินที่ปิดมานาน 4,300 ปีในอียิปต์ครับนักโบราณคดีระบุว่าได้พบมัมมี่หุ้มทองคำที่ถูกบรรจุไว้ในโลงหินที่ไม่เคยมีการเปิดมานาน 4,300 ปี มัมมี่นี้เป็นศพของผู้ชายที่ชื่อว่าเฮคาเชเปส คาดว่าเป็นหนึ่งในซากศพที่ไม่ใช่สมาชิกราชวงศ์ที่สมบูรณ์และเก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยถูกค้นพบในอียิปต์ ร่างของมัมมี่ถูกค้นพบภายในอุโมงค์ที่ลึกลงไป 15 เมตร ที่หลุมฝังศพแห่งหนึ่งในเมืองซักคาราทางตอนใต้ของกรุงไคโร ซึ่งมีการค้นพบหลุมศพอื่นๆอีก 3 แห่งที่นี่ด้วย หลุมหนึ่งเป็นของผู้รักษาความลับ มัมมี่ขนาดใหญ่ที่สุดที่ถูกขุดค้นขึ้นมาที่สุสานโบราณแห่งนี้คาดว่าเป็นของชายที่ชื่อว่าคานัมเดเดฟ ซึ่งเป็นนักบวชผู้ตรวจการและหัวหน้าของเหล่าขุนนาง มัมมี่อีกร่างหนึ่งเป็นของชายที่ชื่อว่าเมรี่ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พระราชวังอาวุโสที่ได้รับตำแหน่งผู้รักษาความลับ ซึ่งทำให้เขาได้เป็นผู้ทำหน้าที่ประกอบพิธีกรรมพิเศษทางศาสนา ส่วนที่หลุมศพอีกแห่งหนึ่งคาดว่าเป็นศพของผู้พิพากษาและนักเขียนที่ชื่อว่าเฟเทค โดยมีการค้นพบรูปปั้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่พบในพื้นที่นี้หลายชิ้นที่หลุมศพแห่งนี้ด้วย สิ่งของที่ถูกค้นพบตามหลุมศพเหล่านี้ยังมีอีกหลากหลายรายการ รวมถึงเครื่องปั้นดินเผา ซาฮีฮาวาส นักโบราณคดี อดีตรัฐมนตรีกระทรวงโบราณของอียิปต์เคยบอกว่าการค้นพบทุกอย่างนี้มีอายุย้อนไปในช่วงศตวรรษที่ 25 ถึงศตวรรษที่ 22 ก่อนคริสตศักราช การค้นพบนี้มีความสำคัญมาก เพราะมันเชื่อมโยงบรรดากษัตริย์กับประชาชนที่ใช้ชีวิตอยู่รายรอบพระองค์ อาลีอาบูเดชิต นักโบราณคดีอีกคนหนึ่งที่เข้าร่วมการขุดค้นนี้กล่าว เมืองซักคาราเคยเป็นแหล่งที่ใช้ในการฝังศพมานานกว่า 3,000 ปี และได้รับการกำหนดให้เป็นมรดกโลกยูเนสโก เมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ในจุดที่เคยเป็นเมืองเมมฟิส เมืองหลวงอียิปต์สมัยโบราณ และเป็นที่ตั้งของพีระมิดกว่า 10 แห่ง รวมถึงพีระมิดขั้นบันได ใกล้กับอุโมงค์ที่เก็บโลงหินของมัมมี่ที่ถูกค้นพบด้วย การค้นพบนี้เกิดขึ้นเพียง1วันหลังจากบรรดาผู้เชี่ยวชาญในเมืองลักซอร์ทางใต้ของอียิปต์กล่าวว่า พวกเขาได้ค้นพบเมืองที่ใช้เป็นที่พักอาศัยในสภาพที่สมบูรณ์ในยุคโรมัน ย้อนกลับไปช่วงคริสตศตวรรษที่ 2-3 นักโบราณคดีพบว่าอาคารที่ใช้เป็นที่พักอาศัยหลายแห่ง หอคอยและสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าห้องทำงานโลหะ เป็นที่ใช้เก็บหม้ออุปกรณ์ต่างๆ และเหรียญโรมัน รัฐบาลอียิปต์หวังว่าพิพิธภัณฑ์แกรนด์อียิปต์จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ 30 ล้านคนต่อปี ภายในปี 2028 แต่คนไม่เห็นด้วยกล่าวหารัฐบาลอียิปต์ว่าให้ความสำคัญกับเรื่องที่สื่อให้ความสนใจมากกว่างานวิจัยทางวิชาการ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าประเทศมากขึ้น ทั้งหมดคือเรื่องราวการค้นพบโบราณวัตถุและโบราณสถานของอียิปต์ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com ครับ